ในที่สุดนะครับผมก็รู้สักทีนะครับว่าไอ้แท่นตรงนี้มีไว้ทำไมส่วนสระน้ำนั้นมีไว้ทำไมนะครับเขามีไว้ให้เรากระโดดน้ำเล่นครับ คอยดูนะครับ 1 2ถึงไหมกระโดดน้ำนี่เอาตายเลย <laughs> กากไม่กลัวครับไม่กลัวครับวิ่งไปอ้าวได้แค่นี้เองเหรอเอาทหารลุกขึ้นมากูไม่กลัวเดี๋ยวเราจะเจอไอ้อ้วนตรงนี้นะ อ้วนมาดิวิ่งทันไหมอ้วนเดี๋ยวไอ้อ้วนเราด้วยอ้วน อ้าว <laughs> ปิดอันหน้ากูเฉย ผมจำได้ว่าตรงนี้เดี๋ยวพอเราเดินไปเนี่ยจะมีไอหัวร้านที่ไหนไม่รู้นะ พุ่งจากประตูนี้แล้วก็ไปประตูนั้นนะเดี๋ยวโอ๊ยลิ้นพันเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหามันให้ทันนะดูกันนะว่าจะทันไหม1 2สวัสดีพวกสวัสดีอย่าเพิ่งไปขอไปด้วยขอไปด้วยอ้าว ไม่ทันเหรอ กูก็นึกว่าจะทันปิดประตูอัดหน้ากูเลย ตรงนี้ผมจำได้ว่าเดี๋ยว พอเรา น่าจะถึงจุดนี้นะมันจะพุ่งมาหาเรา ได้ดีกว่าผมก้มไม่ได้เนี่ย จะโดนมันแดกปะวะ จะโดนมันแดกปะวะ โอ้ยโอ้โห โอ้ มึงออกไป มึงแวะมาได้ยังไงเนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้อยู่เลย ตอนที่ผมแคสนะครับเดี๋ยวจะมีไอ้อ้วนเนี่ยเดินมาฝั่งนี้ แล้วเราก็ต้องเข้าล็อกเกอร์ไปใช่ไหม แต่ว่ากูไม่เข้าครับ <laughs> ผมเล่นมาแล้วหลาย part ผมชำนาญแล้วสวัสดีครับพี่อ้วน เรามาดูกันนะว่าเราไม่เข้าช่องเราไม่เข้าล็อกเกอร์จะเป็นไงจะเห็นปะวะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โอ้โอ้ไม่เห็นก็แปลกไม่เห็นก็แปลกโอ้โหไม่ได้วิ่งไล่กันตั้งนานนะไม่ได้เล่นวิ่งไล่จับกันตั้งนานนะตั้งแต่กู cast จบไปเนี่ย มาวิ่งมาแวกมาวิ่งมาแวกป่ายามค่ำคืนทำง่ายเด็บในป่าเจ้าสิงโตหลับเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อ้วน พี่อ้วน อ้าว เฮ้ยเฮียทางตัน เฮ้ยเดี๋ยวมีแบตเตอรี่ด้วยวะ เฮ้ยกูแบตเตอรี่จำได้ว่าตอนนั้นผมไม่ได้มาตรงนี้นะ เฮ้ย พ่อมึงอ๋อพี่อ้วนอย่าบังทาง <laughs> โอ้ โอ้ข้างหลังนี่เลยยังไงก็จับไม่ได้ครับพี่ผมเรียนวิชา free running มาแล้วผม cast จบไปแล้ว18 part ครับพี่ตอนนี้ผมหลงทางครับพี่ผมวิ่งไปเรื่อยๆแล้วครับพี่นี่อะไรวะ เฮ้ยแหลกว่ะแหลกโว้ เอ้ยแหลกแหลกหาพี่มึงเหรอโอ้แล้วกูจะเอาไงกับมึงเนี่ยฝั่งนี้เข้าได้ปะวะเข้าได้นี่วะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ล็อกเกอร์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  เออเข้ามาแล้ว เก่งจริงมึงก็มาเปิดเก่งจริงมึงก็มาเปิด มึงเปิดไม่ได้หรอกมึงไม่ฉลาดขนาดนั้น มึงไม่ฉลาดขนาดนั้นมึงไม่ฉลาดขนาดนั้นเดี๋ยวทางหลักการในเกมเนี่ยมึงต้องเปิดตู้ข้างๆนั่นไงกูว่าแล้วเออเปิดตู้ข้างๆนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็เดินไปดิเฮ้ยเปิดตู้ข้างๆแล้วก็พอ เออนั่นแหละ จะหยุดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยอ้าวมองมองมอง พี่อ้วนพี่อ้วน ไอ้อ้วนนั่นแหละเดินไปเดินไป ไอ้อ้วนไอ้อ้วนวิ่งเลยเฮ้ย โอ้ I say you I say you run for you right run for you right Run for you right ไอ้เหี้ยทางตัน ทางตัน เฮ้ยเอออย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะคะเออ อย่าบังดิ อย่าบัง มึงจะบังหาพ่อมึงเหรอ